อิชิตันเขารวยนะคุณตันเนี่ย
รวยครับนี่พี่ต้องกับที่เปิดบริษัท
บริษัทอะไรอ่ะ
อิชิถอมครับ ใกล้กันแล้วภูเก็ตนี่กูอิชิถอม นี่แล้วการถมอย่าทิ้งนะส่งไปชิงโชครับบงกัญชาทองคำ60 วัน60 ร่างเลย อะไรไหมครับ คำใดตายกัน แล้วหมดเกตต่อเรือต่อวันร้านชีวิตนู่นนะ โบแก่ตาย ตอนนี้เมียมึงอยู่แก่พังงาอยู่พังงา ช่วย รวยแกว่าย่างชาว1,200ว่าแพทย์ เมียมึง จะไม่ตัดกันตายมึงกูไม่ต้องทำเมียทำคนเดียวเลยมันตัดเองกูเก็บก็ไม่ต้องเก็บเมียสามารถทำแผ่นยางเสร็จภายใน1 วันเดียว200 แผ่นเมียมึง เคยมันที่ทำได้คนยิ่งทำยางวัน200 แผ่นกูว่ามาจ่ายไหมไม่จ่ายก็ใกล้เคียงเลยเอาแต่ โชว์เมียกูมาได้เมียกูเปล่าขึ้นวันหนึ่ง3,000 ลูก คนยิ่งปีไรขึ้นเปล่าวัน3,000 ลูกกูว่ามาจ่ายไหมไม่จ่ายก็ใกล้เคียงเลยเอาแต่ หมูเป็นในโบนี้โซ่เมียกูมาได้ไหมเมียกูเกิดลูกต่างว่านได้ดู คนยิ่งได้แก่เกิดลูกต่างว่านได้กว่ามาจ่ายไหมไม่จ่ายก็ใกล้เคียงแล้ว ถึงหางก็ไม่เกินนิ้วอ้าว เฮ้ยก็โจ้ใกล้เคียงว่าเผื่อนเลย คารุณีไทยไอ้ปรินกูรำคาญ บาอยู่ปัจจุบันเนื้อแกล้งอยากแกล้งกับพี่นี่ผมไม่ชอบเลย มันก็เลยกูแต่งไม่เกินไม่จริง ว่างๆตัวนั้นนี่ ตัวรู้จักไหมคลิปนี้คลิปประจำอำเภอตะล่างนะเว้ย ตัวก็คลิปตะล่างนี่แหละแต่ตะเลิงแหละแต่จะไตเละ รู้จักไหมตัวนี่คือคลิปตะล่างเนี่ยคว้านกระตูอยู่นี่ เอาไม้คว้านกระตู เอามาคว้านกระตูอีลงในเมืองภูเก็ตนั่น ซอยคุมอยู่กลางอยู่นะ รอบบากันนักหน้าผมมันกูไม่ชอบเลยทำไรมันดูตุกกูตลอดเดี๋ยวกินได้ตุกยางไม่ไหวเลยไอ้โตนี่ รำคาญครั่นกว่าว่าเลยเครียดไรจริง
ตกลงวันนี้พี่ทองจะเดินทางไปกับพ่อหรืออยู่กับน้องอะคะ
พี่อยู่กับน้องครับ
เลยคะ
ครับน้องน้ำมีไรพี่ต้องพร้อมที่จะดูแลเธอนะ
ค่ะ
กับ
ไอยอดทอง
ครับ
ผู้หญิงหน้าตาสวยๆแถวไหนบ้างไอยอดทองที่น่ารักน่าชังอ่ะ
ผู้หญิงตายช่วยต้องไปแต่พังงาครับ
พังงานี่ผู้หญิงสวยเลย
ครับตัวผู้หญิงที่ตาล้างไม่ได้ ผู้หญิงตาล้างน่ารักพี่ น่าเอ็นดูกูชอบก้าวน่ารักทุกคนผู้หญิงตาล้าง พร้อมอ้วนไม่ว่าแต่ก้าวทุกคนเลย มึงคิดแรกขนาดมาพบกูตอนวันเย็นนั้นกูนั้นขนาดผมก็ยังก้าวเลยไอ้แก แต่มารยาทดีเวลาเดินมันคมเรียบร้อย คนแก่คู่นี่ แลบหรือเป็นคอม ไม่รู้เอ็นไปกันทำอังเต็มเปล่า เจียนมากคนแล้ว บายใจ
ไปเถอะลูกไปส่งพ่อเดินทาง
ค่ะพ่อ โอกาสนี้ลูกจะเดินทางไปส่งคุณพ่อ เพื่อที่จะเดินทางไปหาผู้หญิงที่พ่อรักพ่อชอบ
ไปลูกไป การเดินทางในครั้งนี้พ่อพร้อมมาเศรษฐกิจ
ไม่ที่ปล้ำตัวเลยอย่าไปประท้วงแต่มันอยู่ปันนี้แล้วประเทศไทยโกงกินกันมาเป็นตำราแล้วมันมายุดมาแล้ว ปราบได้แต่ไก่ยังกินข้าวเปลือกคนก็ยังปนนั้นนะท่านเชื่อนะ เหตุตอนนี้เปลี่ยนเปลือกไก่ไปกินไอ้อื่น เห็นไหม
นี่
อันนี้
ถึงไม่เดือดร้อนเลย
เดือดร้อนแล้วมันเดือดร้อนทุกคนไม่ใช่แต่เรานี่
นี่
นั่นแน่ รัฐบาลกสช.ก็ทำงานได้ดี
เกี่ยวกับเรื่องไรที่นายเปียกชอบ
รักษาความสงบ
รักษาความสงบแห่งชาติ
นั่นแน่
รูปเรือ
ไม่รู้ปลื้อแต่แรกลาดนัดบ้านเราแต่ไม่แกไม่เป็นนายกคนเต็มแล้วเดินยากแต่ละวันวังนี้สงบแล้วเลือแต่แม่ค้าแล้วนี่ ใจมาทาน อย่าไปใจมาทาน จะมันรวยแล้วนุเกตันปีปาบแหลนลงล้างแล้วนะ ว่ามันได้ตายนะมึง กว่าทำไม ทีนี้สิ่งสำคัญก็คือคนเรามันอยู่ด้วยความพอเพียง ตอนนี้พึ่งใครไม่ได้หรอกในประเทศไทยต้องพึ่งแต่นายหลวง พึ่งนายหลวงคือพึ่งปรัชญาของพระองค์ที่ว่าเศรษฐกิจพอเพียงคนเราอย่าไปเสี่ยงให้มันเกินไปตอนนี้การลงทุนลงเทศทำไรไม่ได้ประเทศไทยตอนนี้อยู่แบบความพอดี อยู่แบบความพอเพียงอยู่แบบความประหยัด ทำไรทำแบบประหยัดอย่าให้ขุมเคยใช่ไหม นั่นแน่ อยู่ให้พอดีมันพอดีได้ทุกอย่างแหละเพราะมันลูกเรียนแล้วได้พวกหมดแล้วลูกเจ้า ลูกเบ้าก็ได้เมียหมดแล้วแล้วเป็นเรือนหมดแล้วผมไปหวังเวิร์ดเลยใช่ไหม คันลูกเป็นเรือนหมดแล้วเราก็ไม่ต้องหวังเวิร์ด นี่ไม่กี่วันเมียก็ที่แต่งงานอยู่แล้ว ว่างไปเมียได้เป็นเรือนเราไม่ว่างเวิร์ดเลย ปุ่นแกมึงไปกันนะวันเมียกูแต่งงานนะ แต่งกับก้อยแต่แต่งกับโลกก้อยกูแหละ คนเปรตได้โจเมียเรียกลูกก้อย ยกเมียให้เผื่อนมึงมาเสียได้ไหมเสียได้เลยไม่ใช่กูให้เปล่าๆกูตกตั้ง 7,000 นู่น คุ้มเมื่อเมียคนหนึ่ง 7,000 แล้วเอาเลยหนักหน้ากูขี้เกือบ40 ปีแล้ว ผมนักแลเปียกกันนั้น คนหึงเมียนเรอเพะ
มึงเรียบเบลอเปลือ
มึงเชื่อนะคนยิ่งกันมันเบลอนึกไงตายอ้องกันมันไม่ติดเรื่องปลื้อนี่ คนยิ่งกันธรรมชาติมันไม่ใช่มีอะไรที่เป็นของเราร่างกายเราก็ไม่ใช่ของเราตายไปคืนธรรมชาติเมียเราก็ไม่ใช่ของเราไหมพอเราตายมันก็ต้องได้พวกไม่ แล้วมันเอาเด็ก